สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะช่างไฟนะคะ
นี่สีแรกเขาอยากได้สายอันนี้เลยนี่
มาติดตั้งไฟ นะคะ
แล่นเขาเฮือน แลกเขาเงิน อุ้ยโมเมนต์แล้วเนาะ บอกว่าคนต่อจากคันเอาใช้ไปนะ เอานะ ยังงบพอ เลยว่าจะเดินในนี้ก่อน เบิกประยุทธ์แล้ว ฮะ
ค่ะ ติดตั้งไฟ ในตัวบ้านนะคะ ส่วน การโป๊สีก็ขัดเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือ ส่วนนี้ก็เจาะเพื่อจะวางปลั๊กเนาะ นี่นะคะ นี่ก็วางปลั๊กนะ ก็สำหรับความคืบหน้าของบ้านหลังนี้ก็ยังยังไม่คืบสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะ พี่ตั้มเขาก็แบ่งกำลังนะคะไปทำรั้ว บ้านลุงพลด้วยเนาะก็จะมีพี่ทัศน์นะคะแล้ว ในส่วน ของน้องเสือก็ได้รับบาดเจ็บในการทำงานนะคะก็ขอลางานหนึ่งอาทิตย์นะคะ โอ้ยฝนตก ฝนตกนะคะฝนตก
ตก
ค่ะ ในส่วนของข้างนอกนะคะก็จะใช้ไม้ฝาเชล่านะคะที่เป็นสีพื้นเนาะเพราะว่าจะมีการทาสีทับอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ จะเป็นสีนี้นะคะ ช่องที่เว้นไว้ก็คือจะทำจะเว้นไว้เพื่อการเดินสายไฟนะคะ นี่นะคะช่างไฟก็อารมณ์ดี บ้านหลังนี้สวยมากนะ แล้วก็แข็งแรงมากนะคะ นี่เป็นส่วนของข้างหลังเนาะ บ้านหลังนี้นะคะถ้าสมมติว่าจะมีการยก ย้ายหรือว่า <laughs> โยกย้าย ก็สามารถทำได้เลยนะคะเพราะว่าพี่ตั้มเขาวางแผนการสร้างแบบว่าสามารถถอดประกอบออกจากกันได้นะคะ นี่นะคะตัวบ้าน ตรงนี้ เห็นที่เห็นเป็นช่องไหม นี่คือรอยต่อนะ แยกออกจากห้องจากกันได้นะคะย้ายได้เป็นส่วนเป็นส่วนนะคะ คือเหล็กอะ จะให้ไปดูใกล้ๆนะ ตรงนี้นะคะเหล็กก็จะขันน็อตไว้นะคะ ประกอบติดกันนะ ตรงนี้จะเป็นคนละส่วนนะคะ นะคะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะ จะแยกเป็น แยกได้เป็นสี่ห้องนะ อันนี้คือ ส่วนที่เป็น ชั้นลอยเนาะ ดาดฟ้านะคะ ก็จะทำบันไดขึ้นทางนี้เนาะ ก็คือเอ่อตรงนี้ก็จะ ปิดปิดไว้นะคะเพราะว่า ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่อยู่ หรืออะไรก็จะไม่มีใครขึ้นได้เนาะก็จะ เข้าออกทางทางนี้นะคะทางในในตัวบ้านนะคะถ้าเจ้าของบ้านปิดประตูก็คือ คนบุคคลอื่นขึ้นไม่ได้นะคะ คือไม่ได้ทำเป็นที่ ดาดฟ้าแบบเหมือน ดาดฟ้าสาธารณะน่ะเป็นดาดฟ้าส่วนตัวของร้านนี้นะคะ อันนี้คืออ่า ติดไฟเสร็จแล้วก็คงจะทำฝ้า หรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ ดาดฟ้าก็ทำราวกันร่วง กันตกเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของดาดฟ้านะ
นี่บอก
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
ไปหาเห็ดโลด
ยังปืนยิงกาวก็ยามันดอกกันนั่นนะ
ปืนยิงเจ้าเด้อ
มันได้เหี้ยอ่า
เออ ไปเห็นยังไงล่ะ
ร้านกาแฟ
<laughs> ร้าน
ซิดมื้อนั้นน่ะไอ้อัน เพิ่นทาสีไอ้ทาซอยเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เอาไว้นี่ละเพิ่นเว้าค่อยสิเอาไปเฮ็ดงานอยู่มอเกษตรค่อยมีงานอยู่ บ่ ค่อยสิเอาไว้ทาสีเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยเอาไว้ให้เพิ่นมันมาทานี่จักได้ให้เพิ่นว่า
เออ
อ้าว
ยืมยืมแม่นเพิ่นบ่
น้องรัก
ยืมแม่นเพิ่นบ่ถามก็มีจับ
มันมันก็บ่ได้อยู่ ตอนนี้บ่อยู่นะเอาไปกันยืม
ไฟน่ะ อันอันนี้นะมันเธอติดแบบนี้บ่มันไม่ได้เอ็ดฟ้าบ่จ้ะ
ฟ้าก็ปิดปิดตัวนี้เลยเจ๊ ปิดทับเลยเด้ สายมันคืออยู่ด้านใน
อืม
ฟ้าที่อยู่ใต้ลงมาเนี่ย
อันนี้แม่นบ่จออันนี้จอฟ้าเข้าไปกับเหล็กอันนี้เลย ติดฝาฝา
บ่ได้มันบ่เท่ากันบ่ได้มันบ่เท่ากัน
บ่
ตัวนี้ตัวนี้ฟ้าเราก็ได้แต่งอ้อมหมดแล้ว ปาดอ้อมเอา
มันบ่เป็นนั้นบ่
มันเบิ่งแล้ว ตามมาเบิ่งละ
อืม
รถยิงรถมันบ่ทีแล้วเฮาสิลื้อเนาะ
เพราะกล้องกล้องนี้เห็นแต่มันก็จะอ้อมพอมันใหญ่
อืม
แสดงว่าต้องได้ซื้อเหล็กอันฟ้ามาเอ็ดฟ้าอีก
เออกับซีลาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ พอลลี่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ